สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและพี่น้องทั้งหลายครับวันนี้ครับมาครับมากินข้าวกันครับ หลังจากที่ได้แล่นงานช่วงเช้าครับสามสี่รอบนะครับข้าวเช้าครับเป็นเวลาสิเที่ยงแล้วพี่น้องสิเที่ยงแล้วครับ ก็เลยแวะมากินข้าวอยู่ด้านข้างทางเนี่ยครับร้านประจำครับร้านประจำครับร้านประจำครับมันก็คือย่างพวก ย่างไก่ย่างหมูขายครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
สิเบิดแล้ว
ครับ ย่างไก่ย่างหมูย่างปลาครับปกตินี่จะเต็มนะครับเต็มถาดแต่เมื่อนี้หมดแล้วครับหมดแล้วเหลือแค่นี้ครับ เพราะว่าใกล้สิเที่ยงแล้วครับ ร้านนี้กับพิเศษก็ดีแนวหนึ่งครับพี่น้องครับคือว่าเขาซื้อซื้อกับไก่ซื้อปลาย่างแล้วก็เนี่ยคือคนจะแถมแก้วครับแก้วนี่ครับ แก้วกับจ้ำฟรีผักฟรีนะครับเพียงซื้อแต่เขากับพวก ไก่ย่างปลาย่างนะครับคนจะให้แก้วฟรีครับแก้ว แก้วมีให้เป็นถ้วยบักใหญ่เลยครับนี่ครับมีเตอร์ที่ลำพังอะไร กินปิ้งไก่ครับซื้อปิ้งไก่ครับแก้วครับพี่น้องครับ ปิ้งไก่ครับ เจอปิ้งไก่เป็นหนึ่งครับข้าวเหนียวครับ ไปถึงครับผักฟรีครับครับ ผักก็มีหลายอย่างหลายแนวครับมีบักตอกบักแตงนะครับมีบักตัวนะครับผักครับมาเลยครับกินข้าวนำกันผู้ใดผ่านทั้ง ถนนร่มเกล้าครับสามารถแวะได้ครับ อยู่แถว
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดทับสาม
ร่มเกล้ายี่สิบเอ็ดทับสามครับร่มเกล้ายี่สิบเอ็ดทับสามครับพ่อค้าสุดหล่อเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับมื้อนี้ ใกล้ขายใกล้สิหมดแล้วครับช่วงเที่ยงครับถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยคนคนหลายครับเบิ่งบ่ครับไปช่วงนี้ได้ครับ แซ่บครับแซ่บครับ ซื้อไก่ไก่ย่างหรือว่าปลาดุกย่างหรือว่าซี่โครงหมูย่างเนี่ยครับมีแก้วให้ฟรีครับแก้วผัก แก้วกับตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องครับแก้วน้ำพริกตาแดงแก้วน้ำพริกปลาร้ามีหมดครับนี่ครับ ผมก็ซื้อตะไคร้เนี่ยแหละครับซื้อตะไคร้เนี่ยครับตัวบักแตงยังไงผมก็แถมให้เบิดครับ แซ่บครับแซ่บครับ ข้าวเที่ยงครับพี่น้องข้าวเที่ยงครับ จำแก้วครับ
ราคาประหยัดนำราคาบ่แพง
ครับ จำแก้วเปรี้ยวๆคุณแล้วครับครับคนล่างไปแต่แถมเมลูกค้าครับ ราคาแบบอีสานบ้านเฮากันเองครับประหยัดประหยัดครับ ราคาบ่แพงครับผู้ใดสนใจก็มาแล้วครับ
ลูกค้าก็สั่งแท็กซี่ครับ
ได้หมดครับนะครับ ถ้ามาก็จะเป็นลูกค้าเป็นแถวเนี่ยก็จะเป็นพวกแท็กซี่พวกวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าพวก ก่อสร้างหรือว่า ทุกๆอาชีพครับ ถ้าผู้ใดบ่นั่งกินก็สามารถซื้อไปกินที่ของได้ซื้อไปกินที่ทางบ้านก็ได้ครับ สำหรับคนที่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลานั่งกินเนี่ยเพิ่นสิมาซื้อเอาซื้อมันก็ห่อเอาผักห่อเอาแก้วแก้วเนี่ยเพิ่นตักใส่ถุงไว้ให้อยู่แล้วครับแก้วครับตักใส่ถุงไว้ให้อยู่แล้วครับแต่ผู้ใดบ่อยาก ไปกินอยู่ที่ทำงานก็กินอยู่นี่ก็ได้ครับ กินอยู่นี่ก็ผักเยอะแยะมากมายครับ แตงพี่น้องเอ้ยบักแตงกินกับแก้วนะครับ ครับแซ่บน้ำกันครับแซ่บน้ำกันครับ แวะผ่านมาทางนี้กับแวะได้นะครับตัวลมเก้ายี่สิบเอ็ดทับสามครับ นี่ลมเก้ายี่สิบเอ็ดทับสามไปอยู่ข้างทางนะครับ นะครับไปไปรถเมล์นะครับ ตอนคนแถวเดี๋ยวผม ผมหูจักดีครับแต่ผู้ใด โอ้โหว่ารสชาติแซ่บว่าแซ่บเราต้องมาแวะแวะชิมเบิ้งนะครับ แต่ซื้อไปฝากพี่ฝากความด้วยแถวของด้วยบ้านก็ได้นะครับอร่อยครับ แซ่บๆน้องกันนะครับ โอ้ยแก้วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บของแซ่บแห้งครับ ปิ้งไก่กับไม่ง่ายๆเดี๋ยวว่าแพงครับสี่สิบห้าบาทเองครับปิ้งไก่ครับ เอาไปซื้อมาเอื้อนกับแพงด้วยครับ นะครับ เป็นไก่กันแก้วนะครับ แซ่บๆครับแซ่บๆครับ ครับเอาครับปลาคนอีสานบ้านเฮาครับปลาจะได้จับแก้วนี่แซ่บเบิดครับยังอะไรครับ นี่ครับแก้วตัวง่ายๆครับ ใช่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับพบว่าพบเจอกันคลิปหน้านะครับคัตเตอร์บินลำธารตามติด ชีวิตบินมอเตอร์ไซค์มา จะเรื่องถ้าเกิดหนูเกิดดูน้ำท่านสึกไปใส่แน่ครับนะเขาครับพี่น้องครับที่เขาเดียวครับ แล้วคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แซ่บๆครับเขาข้าวกันครับ